สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้กินฟักทองผัดใส่หมูใส่ไข่นะคะ น่าทานไหมคะ อร่อยอร่อยค่ะ ทานข้าวกับป้าแบมกันนะคะ
น้ำมัน
ของป้าแบมนี้ก็จะรวนหมูนะคะ
ทอดหมูก่อนนะคะที่จะ
รีดน้ำมันออกก่อนนะคะหมูสามชั้นนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อย ต้ม ฟักทองให้สุกนะคะ
รวนหมูเอาน้ำมันออกเสร็จทอดแล้วก็หอมหอมนะคะ
เดี๋ยวทีนี้พักนะคะ
ทุกทีผัดด้วยแล้วมันจะหอมมันออกก่อนนะคะรีดน้ำมันหมูสามชั้นออกนะคะ
เดี๋ยว เราจะตักพักไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็รวนจนสุกนะคะ กรอบนะคะ ตัก
ต้มน้ำ
พักไว้นะคะ
ก่อน
แล้วเราก็จะทำการ ทอดไข่นะคะ ทอดไข่ ทำหลายสเต็ปนะคะ
นี่เข้าไปก่อน
จากหมูเสร็จแล้วก็มาทำไข่นะคะ พักไว้นะคะ เจียวหอมนะคะ เจียวกระเทียมหอมๆนะคะ แล้วก็ตอกไข่ใส่นะคะ รวนรวนไข่เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาต้มนะคะ ต้มฟักทองนะคะ
ใส่ไฟให้มัน
ตอกไข่ใส่เลยนะคะ คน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 จ้า
ลูกลูกนะ
ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหอมๆ ตักพักไว้กับหมูนะคะ ยังไม่ต้องปรุงรสนะคะ ยังไม่ต้องปรุงรสนะคะ คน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 นะคะ โอเคจ้า พักไว้เลยนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าแบมด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าแบมทุกๆวันทุกๆคลิปเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกท่านนะคะ
เดือดแล้ว
เอฟซี ทั่วโลกขอให้อยู่ดีมีแฮงจ้า
เราก็จะทำการ ใส่ฟักทองลง
นี่เราก็จะ เปลี่ยน กระทะนะคะ ใส่น้ำต้มนะคะ ใส่น้ำเดือดแล้วก็ ใส่ฟักทองลงไปต้มเลยนะคะ ต้มฟักทองให้สุกนะคะ ฟักทองนี่อร่อยมากเลยค่ะ มันมากๆเลยนะคะ ต้มไปจนสุกเลยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจ้า
ทำให้ฟักทองสุกก่อนนะคะ
สูตรนี้วิธีนี้นะคะ ใครจะเอาไปทำก็ได้นะคะ มีหลายสูตรหลายวิธีนะคะ แต่สูตรนี้วิธีนี้ป้าแบมทำแล้ว รสชาติกลมกล่อมนะคะ ฟักทองก็สุกนะคะ ไม่เละนะคะ แล้วก็ น้ำที่เราต้มฟักทองนะคะ เราปรุงรสไปด้วยนะคะ ทำให้เขาซึมเข้าเนื้อฟักทองนะคะ ฟักทองอร่อยมากเลยนะคะ ปรุงรสแล้วนะคะ ก็กลมกล่อมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มฟักทองไปเรื่อยๆนะคะ จนฟักทองสุกแล้วก็ปรุงรสนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำตาล ผงชูรสนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อบไปสักพักหนึ่ง น้ำก็จะซึมเข้าฟักทองเนื้อฟักทองนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ สูตรนี้รู้สึกว่าทำมาหลายครั้งสูตรนี้ประทับใจนะคะ เอฟ ซี ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วฟักทองเขาก็ไม่เละนะคะ ฟักทองก็สุกอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ฟักทองนี่มีโปรตีน มีวิตามินนะคะ วิตามิน บี วิตามิน เอ นะคะ ทานแล้วดีมีประโยชน์นะคะ มีสารแคโรทีนนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย หามาทานกันนะคะ ยอดมากเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เขาขายซีกละยี่สิบบาทนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ฟักทองหายากนะคะที่จะอร่อยอย่างนี้นะคะ มันมากๆเลยจ้ะ เห็นแล้วก็อยากกินฟักทองบวชนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็จะทำเมนูไปทอดนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ จะไปนึ่งทำได้หลายอย่างนะคะ นึ่งผัดแกงทอดก็อร่อย อร่อย อร่อยชัวร์นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ วิถีบ้านๆนะคะ ของกินบ้านเฮา อร่อย อร่อยค่ะ ลำแต๊ๆเจ้านะคะ ลำขนาดเลยเจ้า ของกินคนเมืองนะเจ้า ทำแล้วลำแต๊ๆเจ้า มาแยกกินด้วยกันนะเจ้า แล้วก็รอ รอฟักทองมันสุกนะคะ น้ำงวดนะคะ รอน้ำงวดอีกนิดนึงเราก็จะปรุงรสนะคะ จริงๆเราก็ใส่ฝาอบไว้ก็ได้นะคะ <coughs> ใส่ฝา ใส่ฝาอบไว้ก็อร่อยนะคะ สุกเร็วดีนะคะ นี่เราก็กลับด้านคนไปคนมาให้เขาสุกทั่วกันนะคะ แล้วก็ดูสีเขานะคะ สีเขาจากที่เป็นสีเหลืองเขาก็จะสุกก็จะฉ่ำๆน้ำนิดนึงนะคะ ฉ่ำน้ำที่ต้มผัดนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสแล้วนะคะ ทำการปรุงรสได้เลยจ้า ใส่น้ำมันหอยนะคะ ประมาณสักสองสามช้อนโต๊ะนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ซอสฝาเขียวตามมาเลยจ้า ใส่นิดหน่อยพอนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลประมาณสองช้อนชานะคะ ก็ไม่ต้องหวานมากนะคะ แล้วก็ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เราก็จะได้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เราก็จะได้รสชาติกลมกล่อมคนให้เข้ากันนะคะ คนไปคนมานะคะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำเขาก็จะซึมเข้าฟักทองอร่อยอร่อยนะคะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ ไม่เชื่อลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยอดเลยนะคะ ชิมค่ะ ชิมชิม ชิมดูรสชาติ อือหือ รสชาติดีจังเลย อร่อยจริงๆจ้า เทเลยค่ะ เทเลย แล้วก็เอาหมูที่ทอดไว้นะคะ กับไข่ที่เราเจียวไว้ เราก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากับผัดฟักทองนะคะ โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ สุดยอดนะคะ
ชิม
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะคะ วิธีนี้อร่อยนะคะ ไม่เชื่อก็ลองทำทานกันนะคะ
แล้วก็
ง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆ เมนูอร่อยนะคะ อร่อยเหาะอร่อยชัวร์นะคะ โรยเลยค่ะ ปิดไฟโรยใบโหระพาละจ้า โรยลูกโดดด้วยนะคะ มีลูกโดดไปห้าหกเม็ดนะคะ ชอบเผ็ดก็โรยลูกโดดไปจ้า
ใบโหระพา
อร่อยอร่อยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
น้ำ อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยนะคะ หอมๆค่ะ ใบโหระพานะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยนะคะโหระพานะคะ
น้ำก็จะงวดก่อนนะ แต่ว่า
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์
เสร็จแล้วนะคะ
กดกระดิ่ง กดติดตามให้ป้าแบมด้วยนะคะ
ใบโหระ
เอฟ ซี
พ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกการติดตามเลยค่ะ
หอม จ้า
ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณจัดนักนะเจ้า พี่น้องชาวเชียงใหม่ตัวนะเจ้า
ผัด
ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทั่วโลกตัวนะเจ้า
ฟักทองแสนอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า ขอให้ปลอดภัยนะเจ้า
ใบโหระพา
ทำอย่างก็ขอให้ได้เงินได้ทองไหลมาเทมามีเงินมีทองนักๆนะเจ้า
อร่อยอร่อยค่ะ
ขอให้มีความสุขกันนักๆนะ ป้าแบมลงคลิปถึงวันนะเจ้า สามโมงกับสามทุ่มนะเจ้า วันนี้เลทไปหน่อยเนาะ คลิปยาวนะเจ้า วันนี้เป็นคลิปพรีเมียร์เนาะ ขอบคุณสนักนะเจ้า Thank you for watching. Subscribe
ก็ได้เมนู
and support my channel.
ฟักทอง
Thank you, my friend, all the world.
ใส่ไข่ใส่ หมูแสนอร่อยนะ
Thank you so much.
สไตล์ก็แบบ
Welcome to see my channel every day, three P M and nine P M
ร้อ น ร้อนๆเลย นะคะ ตักเสิร์ฟแล้วนะ คะ
Thank you so much.
ตักเสิร์ฟค่ะ
See you every day.
ตักเสิร์ฟนะคะ
You can see every time, all the time.
ตักเสิร์ฟเลย ตักใส่จานค่ะ นะคะ ใส่จานเลยจ้า
ตักเสิร์ฟแล้วเจ้า
ร้อนร้อนอร่อย
ตักเสิร์ฟแล้วเจ้า
ค่ะ ทานนะคะ
Let eating with me.
ร้อยอร่อย
Yummy, yummy. So delicious menu.
มีลูกโดดด้วยนะ
Pumpkin fry with egg and
ใส่ลูกโดดมาด้วยนะคะ
pork. Yummy, yummy. So delicious. Have more vitamin.
โดดสองเม็ด หมู นะคะ เราก็จะ ได้
See you tomorrow
ทองแสนอ ร่อยนะคะ
for the new clip every day, short clip and video premiere. Thank you so much.
แสนอร่อยฝีมือป้าแบมนะคะ
Yummy. Let's go to eating.
ป้าแบมนะคะ ผัดฟักทอง
Bye bye.
จ้า